สวัสดีครับ ช่วงนี้มีข่าวเรื่องสารพิษในอาหารแห้งออกมาเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันทำให้หลายคนก็หันมาสนใจเรื่องอะฟลาทอกซินกันเยอะขึ้น วันนี้เราเลยจะมาคุยกันแบบเจาะลึกดูครับ จากข้อมูลที่เราหามาว่ามันคืออะไรกันแน่ อันตรายไหม และเราจะป้องกันยังไงได้บ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับอาหารแห้งธัญพืชที่เราอาจจะกินกันอยู่ทุกวันเลยค่ะ
ครับ ในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาพูดถึงสารพิษจากเชื้อราตัวหนึ่งชื่ออะฟลาทอกซิน มันคืออะไรเหรอครับ เห็นว่าชอบอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเรามากๆด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือสารพิษหรือว่าท็อกซินนะคะ ที่เชื้อรากลุ่ม Aspergillus สร้างขึ้นมา มีอยู่ 2 ชนิดหลักๆ คือ Aspergillus flavus กับ Aspergillus parasiticus นะคะ เชื้อราพวกนี้ชอบมากอากาศร้อนๆ ชื้นๆ แบบบ้านเราเนี่ย เราก็จะเจอบ่อยบนพวกอาหารแห้งธัญพืชถั่วต่างๆ ที่เราอาจจะเก็บไว้ไม่ค่อยดีนัก
อ๋อ ครับ
ที่สำคัญนะคะคือตัวเชื้อราเองอะเราอาจจะพอเห็นเป็นเส้นใยหรือสีแปลกๆได้บ้าง แต่ตัวสารพิษอะฟลาทอกซินที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยค่ะ
มองไม่เห็นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นภัยเงียบจริงๆค่ะ เพราะมันปนเปื้อนสะสมในร่างกายเราได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
โอ้โห การที่มันมองไม่เห็นนี่น่ากลัวนะครับ แล้วความอันตรายของมันล่ะครับ ร้ายแรงแค่ไหน
ในข้อมูลที่เรามีพูดถึงเรื่องมะเร็งตับเลยนะคะ โดยเฉพาะตัว B1 นี่คืออันตรายสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอะฟลาทอกซิน B1 เนี่ยนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO จัดเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่มหนึ่งเลยครับ
กลุ่มหนึ่งเลย
ใช่ครับซึ่งร้ายแรงที่สุดแล้วก็อวัยวะที่โดนผลกระทบหลักๆ เลยก็คือตับของเรานี่แหละครับ และที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับ คือมีข้อมูลว่าปริมาณน้อยๆ มากๆ แค่ 1 ไมโครกรัมเองครับ
1 ไมโครกรัม
ค่ะ ก็เชื่อมโยงกับการเกิดการกลายพันธุ์แล้วก็ก่อมะเร็งในสัตว์ทดลองได้แล้วนะครับ อันนี้คือตอกย้ำเลยว่ามันอันตรายในระยะยาวจริง ๆ ถึงแม้เราจะได้รับทีละน้อยๆ แต่บ่อยๆ ก็ตามครับ โห แค่1ไมโครกรัมเองเหรอครับ ฟังดูน้อยมากๆ แต่ผลกระทบคือแรงเลยนะครับ แล้วนอกเหนือมะเร็งนี่มีอันตรายด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ คือถ้าสมมติว่าได้รับเข้าไปเยอะๆ ในครั้งเดียว อาจจะเกิดภาวะตับอักเสบแบบเฉียบพลันได้เลยนะคะ อาการก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย แต่ถ้าได้รับน้อยๆ แต่ต่อเนื่อง นานๆเข้าก็อาจจะเป็นตับอักเสบเรื้อรังได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปกดภูมิคุ้มกันเราด้วยทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้น
อือหือ
แล้วก็อาจจะมีผลต่อการเจริญเติบโตในเด็กๆ ได้ด้วยค่ะ
พอรู้ความเสี่ยงแล้วกังวลเลยครับ ทีนี้อาหารประเภทไหนบ้างครับ ที่เราต้องระวังเป็นพิเศษ
ในข้อมูลนี่ list มาเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะเลย กลุ่มหลักๆ ก็คือพวกอาหารแห้ง ธัญพืชทั้งหลายเลยค่ะ เช่นถั่วลิสงข้าวโพด มันสำปะหลัง รวมไปถึงพวกเครื่องเทศแห้งๆ อย่างพริกแห้ง กระเทียม หัวหอมแห้งๆ
อ๋อ พริกแห้งด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็อาหารทะเลแห้ง ปลาแห้ง กุ้งแห้ง เมล็ดพืชอย่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์ งา ผลไม้อบแห้งต่างๆ ด้วยค่ะ
ทำไมอาหารพวกนี้ถึงเสี่ยงเป็นพิเศษครับ
หลักๆ ก็คือเรื่องความชื้นกับวิธีการเก็บรักษานะคะ อาหารพวกนี้ถ้าเก็บไม่ดีพอในอากาศแบบบ้านเราที่มันร้อนชื้นใช่ไหมคะ มันก็ง่ายมากเลยค่ะที่เชื้อราจะขึ้น แล้วพอราขึ้นมันก็สร้างสารพิษออกมา มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจนะคะ จากงานวิจัยในกรุงเทพเขาพบว่าพริกแห้งเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เจอการปนเปื้อนอะฟลาทอกซินค่อนข้างสูงเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ แสดงว่าพริกป่นพริกแห้งที่เราซื้อๆกัน ต้องดูดีๆเลย
ใช่ค่ะ ต้องระวังเลยค่ะ
แสดงว่าการเลือกซื้อตั้งแต่แรกเลยนี่สำคัญมากๆ แล้วก็รวมถึงการเก็บรักษาหลังจากซื้อมาแล้วด้วย มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ จากข้อมูลที่เราดูมา
แน่นอนค่ะสำคัญมาก ตั้งแต่ตอนเลือกซื้อเลยนะคะ ต้องดูบรรจุภัณฑ์ก่อนเลยค่ะ ว่ามันสะอาดไหมปิดสนิทดีหรือเปล่า ไม่ฉีกขาด แล้วก็ต้องดูว่าไม่มีร่องรอยเชื้อรา หรือว่ามีกลิ่นอับๆ ชื้นๆ แปลกๆไหม ดูวันผลิตวันหมดอายุด้วยค่ะ อย่าเลือกที่มันดูเก่าเก็บนานเกินไป
ครับ แล้วพอเราซื้อมาแล้วการเก็บนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ควรจะเก็บในภาชนะที่ปิดได้สนิทนะคะ แล้วก็วางไว้ในที่แห้ง ๆ เย็น ๆ อากาศถ่ายเทได้ดี เลี่ยงเลยค่ะ ความชื้น แสงแดดจัด ๆ แล้วก็ไม่ควรเก็บไว้นานเกินไปนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ย ความชื้นสูงต้องระวังเป็นพิเศษ
อืม
อ๋อ มีเทคนิคหนึ่งที่ข้อมูลแนะนำค่ะ คืออาหารแห้งบางอย่างนะคะ ก่อนจะเก็บเนี่ยเอาไปตากแดดจัดๆก่อน
ตากแดด
ใช่ค่ะ ช่วยลดความชื้นได้เยอะเลยค่ะ
โอเคครับ แล้วถ้าเกิดว่าเปิดมาเจอแล้วล่ะครับว่ามีราขึ้นแบบเห็นเป็นจุดๆ หรือเป็นใยๆแล้ว ควรทำยังไงครับ เห็นในข้อมูลย้ำเรื่องนี้มากเลย
จุดนี้คือสำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราเจอว่าอาหารมีราขึ้นนะคะ ต้องทิ้งทันทีค่ะ ทิ้งทั้งภาชนะหรือทั้งถุงนั้นไปเลยนะคะ
ทิ้งทั้งหมดเลย
ค่ะ ห้ามเสียดายเด็ดขาด ห้ามแบบตัดแค่ส่วนที่เห็นราทิ้งไป
อ๋อทำไมล่ะครับ
เพราะว่าถึงแม้ตาเราจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ตัวสารพิษอะฟลาทอกซินเนี่ย มันอาจจะกระจายไปทั่วอาหารส่วนที่เหลืองแล้วก็ได้ค่ะ มันเล็กมากมองไม่เห็น
เข้าใจเลยครับ คือถึงจะเสียดายแต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องทิ้งไปเลยจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะจำเป็นมากค่ะ
และทีนี้เราพอจะมีวิธีสังเกตเบื้องต้นเองได้ไหมครับ ก่อนจะซื้อหรือก่อนจะเอามากิน นอกจากดูที่หีบห่อแล้ว
ก็พอจะใช้ประสาทสัมผัสเราช่วยได้บ้างค่ะ อย่างแรกก็คือดูค่ะ ดูลักษณะภายนอกว่าสีมันคล้ำๆผิดปกติไหม มีฝุ่นผง มีคราบเหมือนราหรือเปล่า ต่อมาก็ดมค่ะ มีกลิ่นอับไหม กลิ่นเหม็นเปรี้ยว หรือกลิ่นแปลกๆอื่นๆ
ครับ
สุดท้ายก็ลองสัมผัสดูค่ะ ว่าอาหารมันชื้นๆ เหนียวๆ หรือจับกันเป็นก้อนหรือเปล่า
อืม
แต่แน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะคะ ถ้าจะให้มั่นใจจริง ๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ประกอบการ หรือต้องการความชัวร์มากๆ อาจจะต้องใช้ชุดทดสอบเบื้องต้น หรือไม่ก็ส่งตรวจห้องปฏิบัติการเลย อันนั้นจะให้ผลแน่นอนกว่าค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าแอฟลาทอกซินนี่เป็นภัยเงียบจริง ๆ นะครับ อาจจะปนเปื้อนมากับอาหารแห้งใกล้ตัวเราได้ง่าย ๆ เลย การใส่ใจตั้งแต่เลือกซื้อ การเก็บให้ถูกวิธี แล้วก็การตัดสินใจทิ้งเมื่อเจอความผิดปกติเนี่ย คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ก็อาจจะมีประเด็นให้เราเก็บไปคิดต่อได้เหมือนกันค่ะ ว่าพอเรารู้เรื่องความเสี่ยงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างวิธีถนอมอาหารแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย กับความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพื่อให้ปลอดภัยมากขึ้น หรือว่าความตระหนักรู้นี้มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการเลือกซื้อการกินอาหารของเราในชีวิตประจำวันไปมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ